สวัสดีชาวช่องทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับ Let's Eat and Travel อีกครั้งนะครับ วันนี้จะเป็นการพาไปเที่ยวที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เนื่องจากเป็นการต่อเครื่องใช้เวลา 12 ชั่วโมง ก็เลยมีเวลาที่เราสามารถที่จะออกมาเดินเที่ยวได้ในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ เป็นการต่อเครื่องมาจากประเทศญี่ปุ่นจากกรุงโตเกียวนั่นเอง แล้วก็จะมาต่อเครื่องที่นี่เพื่อจะกลับประเทศไทย เวลาที่จะเข้าประเทศมาเลเซียเนี่ยเราต้องกรอกรายละเอียดในเว็บไซต์ของตม.ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง ซึ่งเขาต้องกรอกทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาต่อเครื่องหรือว่าจะมาพัก เวลาที่เข้ามาเนี่ยเราสามารถเลือกวิธีการเข้าเมืองได้หลายแบบ อันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งนั่งรถบัสนะครับ นั่งรถไฟใต้ดิน หรือแม้ว่าคุณจะนั่ง Grab ก็ได้ สามารถเรียกแท็กซี่สนามบินก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดนั่งบัสเนี่ยก็จะมีอยู่หลายบริษัท แล้วก็จะมีหลายจุดให้เราเลือกลงนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าในกัวลาลัมเปอร์เองก็มีหลายจุด อย่างนี้ผมจะเลือกลงที่ไชน่าทาวน์เลย ซึ่งปกติจะไปลงที่ KL Central แต่ครั้งนี้จะลงที่ไชน่าทาวน์นะครับ กลางกรุงกัวลาลัมเปอร์เลย อันนี้คือเป็นสถานีรถบัสเนี่ย เราก็มานั่งดูว่าเราจะต้องออกไป gate ไหนขึ้นที่ประตูเท่าไหร่เนี่ย ก็จะขึ้นอยู่โชว์อยู่บนนี้นะครับ เป็นตารางรอบรถ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยไปที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยจากสนามบินนะครับ Klia เนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับ จริงๆเราก็ 50 นาทีก็ถึงแล้วล่ะ เขาก็จะไปจอดตรงแถวไชน่าทาวน์แล้วก็อย่างที่ผมไปเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นบริเวณบรรยากาศภายในสนามบินนะ ก็จะมีพวกร้านค้าต่างๆ ร้านอาหารเนี่ยเปิดแต่เช้าเลยนะครับ ร้านสะดวกซื้อต่างๆ รวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะ ร้านเสื้อผ้าอย่าง H&M อะไรก็มีนะครับ ร้านอาหารเนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ร้านชามะนาวเลมอนนะครับที่ฮิตอยู่บ้านเราเนี่ยก็มีด้วยนะ ราคาพอๆกันเลยครับ นี่ก็เดินสำรวจให้ดูนะ นี่คือเป็นบรรยากาศนะครับ คนก็จะมานั่งรอรถบัส ส่วนรถบัสเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเข้าเมืองเนี่ยก็จะเริ่มประมาณสัก 8 โมงนะ ที่เข้ามาใน KL นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นที่พักนะครับ เป็น capsule hotel ชื่อว่า Capsule Transit Airport Hotel นะครับ อยู่บริเวณติดๆกับที่เรา รอขึ้นรถบัสเลยครับ ภายในเนี่ยก็จะมีห้องพักให้เราเลือกพักนะครับ 6 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง ซึ่งผมดูแล้วมันก็เหมาะกับมากๆเลยคนที่บินแบบเที่ยวดึกๆนะครับ แบบตีหนึ่งตีสองเนี่ยอยากมาถึงสนามบินสักหัวค่ำแล้วก็มาพักผ่อนนอนเอาแรงอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าคนที่ต้องบินไฟเช้ามากๆนะครับ เช้าตรู่เลยนะก็เหมาะดีนะครับ ซึ่งภายในโรงแรมก็จะมีพวกเป็นห้องน้ำรวมแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรต่างๆให้เราใช้มีตู้เก็บของให้ด้วยนะ ซึ่งดีมากๆเลย ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็เดินทางมาถึงไชน่าทาวน์กลางกรุงกัวลาลัมเปอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป จุดแรกเนี่ยที่ผมจะไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปที่วัดแขกก่อนนะครับ วัดศรีมหามาริอัมมันกัวลาลัมเปอร์นะครับ ซึ่งเป็นวัดฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ 2416 ครับ ตอนนี้ก็100กว่าปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันความสวยงาม ความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานกลมกลืนไปกับในย่านไชน่าทาวน์แห่งนี้ อันนี้คือบริเวณทางเข้าไชน่าทาวน์จริงแล้วมีหลายทางนะ เรามาถึงตอนเช้าเนี่ยช่วงประมาณสัก9โมงเนี่ยของก็เพิ่งจะเริ่มตั้งร้านกันนะครับ พวกพ่อค้าแม่ค้าก็เพิ่งเริ่มตั้งร้านต่างๆกันเนี่ยให้ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงที่ผมไปถึงเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตรุษจีนนั่นเอง ซึ่งวัดเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่นะ เวลาที่มากัวลาลัมเปอร์เนี่ยผมก็จะแวะมาสักการะทุกครั้ง สถาปัตยกรรมเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ แค่ซุ้มประตูเนี่ยก็มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับ บริเวณข้างวัดเนี่ยก็จะมีพวกขายของที่ไปสักการะนะครับ พวกพวงมาลัยต่างๆ แล้วก็มีพวก street art ซึ่งในย่านไชน่าทาวน์เนี่ยเราสามารถพบเห็น street art เนี่ยได้ทั่วไปเลยครับ วันนี้เราก็เข้ามาในด้านในวัดแล้ว นะครับ มีความสะอาดสะอ้านนะครับ โอโถงสวยงามมากๆ มีการปูพื้นเป็นพื้นหินแกรนิตนะครับ สวยงาม บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น ซุ้มนะครับที่เป็นที่เคารพบูชาของท่านพระแม่มหาอุมาเทวีนะครับ ด้านข้างๆก็เป็นพระพิฆเนศและพระขันตุกุมารนะครับ ซึ่งจะวางตำแหน่งเนี่ยคล้ายๆกับวัดแขกที่สีลมบ้านเราเลยเนี่ยครับ มาถึงเนี่ยพราหมณ์ก็ทำพิธีให้พอดีนะครับ เราก็สามารถทำพิธีเจิมหน้าแล้วก็บริจาคตามจิตศรัทธา อันนี้คือพระพิฆเนศนะครับ มาถึงก็มากราบไหว้ขอพรก่อน ทั้งความเชื่อของศาสนาฮินดูเนี่ยเขาจะให้แนะนำให้มาไหว้พระพิฆเนศก่อนเป็นองค์แรก แล้วก็ไปไหว้องค์เทพอื่นๆเป็นองค์ต่อๆไปนะครับ เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จนะครับ อย่างที่ตั้งใจไว้ เพราะพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพแห่ง การประทานพรเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ เนี่ยก็จะมีพราหมณ์ก็จะทำพิธีตลอดนะเราก็มาทำพิธี อัญเชิญไฟอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำพิธีเจิมหน้านี่ก็จะมีองค์เทพต่างๆอยู่ตามซุ้มประตูต่างๆซึ่งสวยงามมากๆเลยที่วัดเนี่ยเข้ามาภายในเนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเดินไปที่ศาลเจ้าเทพเจ้ากวนอูนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ฝั่งขวามือด้านหน้านี้ก็จะมีคนมาสักการะเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะกราบไหว้ขอพรท่านกันนะครับวันที่ผมมาอย่างที่ผมบอกแหละเป็นช่วงตรุษจีนพอดีเนี่ยคนก็เลยเยอะนะครับ ผมก็เข้ามาเลยครับทำพิธีต่างๆนะครับจุดธูปขอพรนะครับข้างในเขาจะมีธูปให้เราจุดแล้วก็จุดตามจำนวนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้ตามจุดต่างๆ บางคนเขาก็มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับถวายของกับเทพเจ้าและที่นี่เขายังมีโต๊ะให้เราลอดโต๊ะด้วยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเราลอดโต๊ะแล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีอะไรเนี่ยที่มันติดตัวเรามาอะไรเงี้ยมันก็จะออกไปนะครับแล้วก็เราก็จะได้พบกับสิ่งที่ดีนะครับเราจะลอดใต้โต๊ะบริเวณที่อยู่หน้าท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันนะครับเห็นโต๊ะใหญ่ไหมครับตรงนั้นแหละครับก็คือจะเป็นโต๊ะที่คนนิยมลอดกันนะครับเพื่อจะได้แบบว่าเอาสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับปัดเป่าพวกเคราะห์ร้ายสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไปนะครับ เรามาเดินเล่นที่ไชน่าทาวน์กันต่อนะครับวันนี้เจอร้านน้ำเต้าหู้ซึ่งเป็นร้านชื่อดังในไชน่าทาวน์เลยเขาขายน้ำเต้าหู้ก็จะมีปรุงแบบหลายแบบนะจะใส่เป็นไข่มุกก็ได้หรือจะใส่น้ำตาล brown sugar หรือเป็นแบบ original มีทั้งร้อนทั้งเย็นนะวันนี้ผมเลือกเป็นน้ำเต้าหู้เย็นโอ้โหสั่งมาแก้วหนึ่งแบบสดชื่นมากๆเลยนะครับรสชาติของน้ำเต้าหู้เนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็มีหวานนิดๆนะรสชาติดีนะไม่มีกลิ่นถั่วแบบมาให้รบกวนเลยนะครับอร่อยดีรู้สึกถึงแบบสุขภาพที่ดีเลยราคาเริ่มต้นเนี่ย20 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้านะครับไปที่ KL Central กันนะครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศของสถานีรถไฟฟ้า บนลอยฟ้านะครับแบบบ้านเราเลยเหมือน BTS นะครับมาทานข้าวกลางวันกันวันนี้ทานเป็นนาสิกเลมะหรือข้าวนะครับกินกับน้ำพริกแล้วก็มีไก่ทอดมีปลาแห้งอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงแบบมาเลเซียนะครับรสชาติก็อร่อยดีครับมีความเข้มข้นอันนี้จะไม่เปรี้ยวนะก็คือรสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับเรากินแกงกะทิอะไรเงี้ยนะครับรสชาติดีนะครับเป็นเส้นบะหมี่แบบหนาๆแบบทางใต้นะปิดท้ายด้วยกาแฟเย็นแล้วก็น้ำมะนาวซึ่งกาแฟเย็นเนี่ยจะเป็นกาแฟเย็นแบบทางมาเลนะก็จะเป็นแบบสไตล์แบบแนวกาแฟโบราณนะครับไม่ใช่กาแฟสด ทานคู่กับขนมปังสังขยาซึ่ง kaya toast อันนี้ก็คือในมาเลแล้วก็ในสิงคโปร์เขานิยมกินมากๆก็เป็นใส่สังขยาแล้วก็มีเนยอยู่ข้างในรสชาติอร่อยดีปรุงมาแบบร้อนๆกรอบๆเลยครับปิ้งมาอร่อยเสร็จทานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนั่งรถไฟไปที่ตึก แฝดกันนะครับหรือปิโตรนัสนั่นเองนะครับการเดินทางเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าเลยครับ เป็นโมโนเรลนะจากสถานี KL Central เนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีครับถึงที่ตึกเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยก็คือคนที่จะมุ่งไปที่ตึกทั้งนั้นเลยนะครับไปลงป้ายเดียวกันเกือบทั้งขบวนเลยเดี๋ยวเราจะไปดูรถไฟมาเลเซียนะครับเป็นโมโนเรลนะครับคล้ายๆสีเหลืองและสีชมพูที่บ้านเรานั่นเองคือไม่มีคนขับนะครับ ถึงแล้วครับตัวสถานีรถไฟเนี่ยก็จะเชื่อมกับตึกเปโตรนัสเลยนะครับข้างในตึกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆข้างล่างเนี่ยก็จะมีพวกคล้ายๆศูนย์การค้านะครับก็จะมีพวกห้างร้านแล้วก็ร้านอาหารอะไรต่างๆมากมายเลยเดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปด้านหน้าที่ เป็นบริเวณที่มีน้ำพุนะแล้วเราจะมองย้อนขึ้นมาเราก็จะเห็นเป็นตึกแฝดคู่เลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาเที่ยวที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็ต้องแวะมาถ่ายรูปคู่กับตึกแฝดเปโตรนัส ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดไฮไลท์แล้วก็เป็นจุดที่บอกได้เลยว่ากลางวันยังสวยขนาดนี้นะครับ กลางคืนสวยกว่านี้อีกเวลาที่ตึกนี้เปิดไฟนะครับ มันจะมีความสว่างไสวแล้วก็ดูเป็น เส้นแสงต่างๆเนี่ยสวยงามมากๆ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะล้อมรอบไปด้วยตึกอาคารสูงสำนักงานต่างๆ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นแบบแหล่งธุรกิจนะใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์เลยนะครับ ตรงตึกแฝดเปโตรนัสแห่งนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยก็มีทางเชื่อมที่สามารถขึ้นไปเดินดูได้นะครับ โดยเข้าไปจากภายในตึก แถวนี้ก็จะมีโรงแรม 5 ดาว 6 ดาวอีกหลายโรงแรมเลยล้อมรอบบริเวณแห่งนี้ แล้วก็จริงๆก็จะมีร้านอาหารอร่อยอีกหลายร้านเช่นเดียวกัน ผมเคยไปทานร้านข้าวแกงอินเดียบริเวณนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมาเนี่ยลองแวะไปทานดูนะครับ ภายในวันที่ผมไปก็คืออย่างช่วงตรุษจีนเนี่ยเขาจะมีการจัดงานเงี้ยด้านข้างๆนะครับ ด้านหลังของตึกแฝดเนี่ยเขาจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ จะมีสวนน้ำอะไรเงี้ยให้เล่นด้วยนะครับ เล็กๆสำหรับเด็กๆเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนี่มาดูน้ำพุเต้นระบำกันครับ ซึ่งคนเนี่ยมาท่องเที่ยวกันเยอะมากๆเลยนะ ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะเลยนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนมาเลเองนะครับ เขาชอบมาถ่ายรูปคู่กับตึกแห่งนี้กันครับ นี่ครับก็จะเป็นสวนสาธารณะนะ ไม่มาเลเนี่ยผมว่าคล้ายๆกับสิงคโปร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีตึกสูงๆนะครับ ตึกใหญ่ๆเยอะมากมายก็จริง แต่ว่าก็มีพื้นที่สีเขียวเนี่ยแซมอยู่ตลอดเลย วันนี้เราก็จะมาแนะนำอาหารขนมนะครับ เป็นของทานเล่นนะครับ ที่มาเลนี่ก็คือคล้ายๆกับขนมที่บ้านเราเลยนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คล้ายๆขนมแบบขนมมันที่บ้านเราเลยนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้งด้วยข้างในเป็นไส้กุ้งแบบบ้านเราเลยอันนี้คือเป็นยำผลไม้นะครับ หรือเรียกว่าโรจักนั่นเองก็จะเป็น ผลไม้หลายๆอย่างหลายๆชนิดใส่มานะครับ มีแป้งทอดนะครับคล้ายๆฟองเต้าหู้ทอดเนี่ย แล้วก็จะมีน้ำราดเนี่ยข้นๆเหนียวๆนะครับ ที่เขาจะมีการใส่กะปิลงไปด้วยนะครับ มีถั่วมีงาอะไรเงี้ย เวลาทานเนี่ยก็มาคลุกรวมกันนะครับ บางร้านเนี่ยก็จะมีการใส่พริกป่นลงไปด้วย ซึ่งรสชาติเนี่ยมันก็จะอร่อยดีนะ แต่ว่าที่ผมทานแล้วผมติดใจมากที่สุดคือบริเวณที่อยู่ตรงไชน่าทาวน์นะครับ ร้านนั้นอร่อยมากๆเลย แต่วันนี้ที่ไปตอนเช้าเนี่ยร้านยังไม่เปิดก็ ไม่มีเวลาแล้วล่ะ อยากทานโรจักก็เลยมาทานที่ในห้างแทนนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยโรจักของมาเลเนี่ยจะรสชาติเข้มข้นกว่าที่สิงคโปร์ครับ แล้วลงมาที่ KL Central ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ขึ้นรถบัสกลับไปที่ สนามบินนะเคลียร์นั่นเองนะครับ ก็มาขึ้นเนี่ยขึ้นกลับได้เลยนะ เวลาที่ไปจอดก็คือจะไปจอดตรงจุดที่เราขึ้นมาเมื่อเช้านั่นเองครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีเหมือนกันเขาจะวิ่งไปทางด่วนเนี่ยก็จะมีแบบหลาย บริษัทเลยให้บริการนะ ก็จะไปจอดที่เคลียร์2เราก็ต้องบอกด้วยนะครับ ว่าเราจะไปลงเคลียร์1หรือเคลียร์2นะครับ เพราะว่าสายการบินแต่ละสายการบินเนี่ยก็อาจจะจอดต่างกันคุณต้องเช็คดูก่อนนะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศถนนก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่มีป่ามีอะไรเงี้ยล้อมรอบเลยนะครับ เพราะว่าชานเมืองของ กัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเหมือนกับเป็น ต่างจังหวัดบ้านเรานะครับ คือมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการทำพวกสวนปาล์มอะไรอย่างนี้ด้วย ก็ดูบรรยากาศกันไปคร่าวๆนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งสำหรับคนที่มีเวลาน้อยหรือมาพักต่อเครื่องแล้วมีเวลาสัก 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถออกมาเดินเล่นมาเที่ยวอะไรแบบนี้ได้นะครับ เพียงแต่เราก็ต้องกรอกรายละเอียดตรงบริเวณตม.ต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกมานะครับ เพราะซึ่งก็เป็นกฎใหม่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็จะเขียนอธิบายรายละเอียดอะไรต่างๆ ไว้ให้แล้วกันใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำอัปเดต กัวลาลัมเปอร์ในปี 2024 นี้นะครับ ในร้านชามะนาวเลมอนที่ยอดนิยมที่บ้านเรานะครับ ที่มาเลก็มีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ จะได้พบคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ สวัสดีครับ